สวัสดีเช้าวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2568 รายงานผลบอลยูฟ่าเมื่อคืนนี้ค่ะกาลาตาสลาชนะลิเวอร์พูล 1-0 นาโปลีชนะบาเยิร์น 1-0 อินเตอร์ชนะ 3-0 เชลซีชนะเบนฟิก้า 1-0 ตราหมีชนะ 5-1 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต โบโดคริมเสมอสเปอร์ 2-2 บักเซอร์ชนะอาเจ็ก 4-0 Football result last night UEFA Champions League กาลาตาสลาย 1 Liverpool 0 Napoli 1 Bayern 0 Inter 3 Slavia 0 Chelsea 1 Benfica 0 Atletico Madrid 1 sorry 5 Frankfurt 1 Bodo Glimt 2 Spurs 2 and Marseille 4 Ajax 0. Today Arsenal win Olympiacos 1 score, Odegaard pass and Martinelli shoots, Foden shoots. Monaco 1 City 1 Haaland shoots. ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นดอนนารุม่า โฟเดน โดกูก็น่าจะได้ลง ฮาแลนด์หน้าเป้า ซินวากลาง คู่สุดท้ายบาร์เซโลนา 1 เปเช 1 บาร์เซโลนาน่าจะมี เลวานดอฟสกี้ เปเชก็น่าจะมีวิตินยา ลาดฟอร์ดก็น่าจะอยู่กับบาร์เซโลนานะคะวันนี้บาร์เซโลนาเสมอ 1-1 ส่วนใหญ่จะเสมอนะคะทีมใหญ่ๆวันนี้ เพราะคู่แข่งน่ากลัวค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ก่อนจากกันไปกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตาม Thank you for your follow me. Please press like and click follow and click the bell for new clips from this channel. สวัสดีค่ะ。